สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ กลุ่มบริษัททาคูนิกรุ๊ปจำกัดมหาชนมีโอกาสได้มาสรุปผลการดำเนินงานและภาพรวมในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มกิจการประจำไตรมาส 2 ปี 2563 นะคะโดยวันนี้ผู้เข้าร่วมชี้แจงข้อมูลมี2ท่านได้แก่คุณนิตา ตีวีรานุวัฒน์ค่ะ และดิฉันทิติมาธนาประกิจค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะแบ่งออกเป็น3เรื่องนะคะเรื่องแรกจะเป็นภาพรวมในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทค่ะ
ค่ะตอนนี้บริษัทอันนี้ก็เป็นภาพของโครงสร้างของบริษัทในกลุ่มทาคูนิกรุ๊ปนะคะเราก็จะมีบริษัทลูกเนี่ยอยู่ที่เราถือ 99% เนี่ยอยู่5บริษัทนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มบริษัท CAZ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะแล้วก็มีบริษัทที่เราเป็นบริษัท ร่วมอีก4บริษัทนะคะ ค่ะธุรกิจของเรานะคะก็จะมี เหมือนมี6ธุรกิจนะคะ เริ่มอันที่1นะคะเป็นธุรกิจขายแก๊ส LPG นะคะ ค่ะแล้วก็ เป็น ขายแก๊สแบบ โฮเซลนะคะคือเป็นคล้ายๆเป็นเหมือนยี่ปัวนะคะเรารับมาจากบริษัทมาตรา7รายใหญ่นะคะคือเช่นปตท.สยามแก๊ส WP หรือว่าโรงกลั่นนะคะ แล้วก็รับแล้วก็ไปส่งลูกค้าลูกค้าก็จะมีอยู่3ประเภทหลักๆก็คือเป็นปั๊มแก๊สแล้วก็มีอุตสาหกรรมก็เป็นพวกโรงงานนะคะแล้วก็เป็นหุงต้มตามบ้านก็จะเป็นโรงบรรจุนะคะ ค่ะยอดขายของเรานะคะที่เห็นตอนประมาณมันเริ่มแต่ประมาณปี58นะคะที่ยอดขายของเราเนี่ยค่อยๆตกลงเนื่องจากการปริมาณการใช้แก๊ส LPG เนี่ยมันน้อยลงเพราะว่า ทั้งเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยถูกลงแล้วก็มีเรื่องราคาแก๊สที่มันลอยตัวมันก็เลยทำให้ราคาแก๊สกับราคาน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากขึ้นมากกว่าสมัยก่อนนะคะปริมาณการใช้งานมันก็เลยลดลงโดยเฉพาะส่วนที่เป็นถ้าเห็นในกราฟเนี่ยส่วนที่เป็นสถานี บริการก็คือปั๊มแก๊สหุงต้มนะคะจะยอดจะลดลงอย่างมากนะคะแล้วก็มี เพิ่ง ประมาณไตรมาส1ปลายไตรมาส1และปลาย ไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ยก็ลดลงอย่างมากเพราะว่าโควิดก็คือคนไม่ใช่ใช้รถก็ไม่ได้เติมแก๊สนะคะแต่ว่าที่เห็นที่เป็นแท่งสีแดงที่ขึ้นมานะคะก็คือ เราก็พยายามเปลี่ยนจากการขายไปที่ปั๊มนะคะมาเป็นการขายไปที่โรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็ยอดอุตสาหกรรมเราก็ค่อนข้างจะขึ้นมาต่อเนื่องแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเกิดพอ Q2 เนี่ยเกิดโควิดแล้วก็ลูกค้าก็มีกำลังการผลิตลดลงนิดหน่อยปริมาณการขายเราก็เลยลดลงนะคะ Business ต่อมาก็คือบริษัทก่อสร้างนะคะ ก็จะมีบริษัท CAZ นะคะที่เราทำก่อสร้างเป็นลูกค้าในกลุ่ม Oil and Gas ที่ทาง ระยองมาบตาพุดลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มปตท.นะคะแล้วก็มีอีกอันนึงก็จะเป็นทาคูนิประเทศไทยนะคะเราก็ทำก่อสร้างทำพวกเป็นรับเหมาทำระบบท่อแก๊สอย่างเช่นนะคะในโรงแรมเนี่ยจะมี โรงแรมหรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาจะมีครัวหรือว่ามีฟู้ดคอร์ทเนี่ยค่ะเราก็ทำระบบท่อแล้วก็เดินขึ้นไปให้เขานะคะ ก็รายได้ที่เห็นที่มันเติบโตมาทุกๆปีเนี่ยเป็นเพราะว่า หลักๆก็จะมาจาก CAZ นะคะ ธุรกิจต่อมาเป็นธุรกิจทดสอบนะคะก็จะคล้ายๆกับบริษัท ไทย NDT กับ Qualitech นะคะเราทำทดสอบความปลอดภัยทางด้านวิศวกรรมนะคะอย่างเช่นทดสอบท่อแก๊สท่อน้ำมันที่มีหรือว่าท่อหรือว่าทุกๆอย่างที่มีแรงดันนะคะเราก็ทดสอบว่ามันยังใช้งานได้ปลอดภัยตามกฎหมายหรือเปล่าค่ะ ก็ รายได้นะคะก็ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมากเนี่ยเพราะว่าเรามี ไปเปิดสาขาที่ระยองนะคะประมาณปี2ปีที่ผ่านมานะคะปีนี้เราก็คิดว่ารายได้ก็น่าจะเติบโตมากจากธุรกิจนี้ค่ะ ธุรกิจสุดท้าย ต่อมานะคะเป็นธุรกิจขนส่งนะคะก็ ส่วน ใหญ่เราก็จะ support การขนส่งการขายแก๊ส LPG นะคะก็คือรับส่งให้ตัวเองนะคะแล้วก็มีขนส่งวัตถุอันตรายนิดหน่อยเป็นแอมโมเนียนะคะทำให้ปตท.ค่ะ แล้วก็มี ธุรกิจล่าสุดเราเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะเราก็ได้ร่วมทุนกับ บริษัท partner เรานะคะทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
สำหรับส่วนถัดไปจะเป็นผลประกอบการของกลุ่มบริษัทนะคะ ในไตรมาสที่ผ่านมานะคะรายได้ของกลุ่มบริษัทโดยรวมนะคะเป็น721ล้านบาทนะคะ ลดลง 5.94% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ของปี 19 นะคะสาเหตุของรายได้ที่ลดลงนะคะเกิดจาก ปริมาณขายแก๊สลดลงนะคะโดยเฉพาะกลุ่มสถานีบริการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนื่องจากผู้บริโภคค่ะงดการเดินทางนะคะ แล้วก็มีรายได้ส่วนจะเห็นว่าด้านกราฟด้านขวามือนะคะสัดส่วนรายได้ของกลุ่มบริษัทในปัจจุบันนะคะสีแดงเข้มอะค่ะ จะเป็นสัดส่วนรายได้ของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะซึ่งมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะปัจจุบันสัดส่วนรายได้ของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างจะอยู่ที่ 11.14% นะคะเมื่อเทียบกับสัดส่วนรายได้จากการขายแก๊ส จะอยู่ที่ 15.12% ซึ่งลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับความสามารถในการทำกำไรของกลุ่มกิจการนะคะ กำไรอัตรากำไรสุดกำไรขั้นต้น ไตรมาส 2ที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 7% นะคะลดลงแล้วก็กำไรสุทธินะคะลดลงเหลืออยู่ที่ 0.48% นะคะสาเหตุที่อัตรากำไรลดลงนะคะเนื่องจาก กลุ่มธุรกิจรับเหมาก่อสร้างค่ะเรามีการปรับประมาณการต้นทุนนะคะซึ่งเกิดจากผลกระทบในของการทำงานล่าช้าในช่วงโควิดนะคะให้มีต้นทุนที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นนะคะทำให้อัตรากำไรโดยรวมของกลุ่มบริษัทลดลงนะคะโดยสัดส่วน กำไรของกลุ่มกิจการนะคะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเกิดจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะซึ่งสัมพันธ์กับรายได้หลักนะคะโดยเน็ตกำไรสุทธิในช่วงที่ผ่านมาของ ส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่นะคะอยู่ที่ 3.5 ล้านบาทค่ะ สำหรับสินทรัพย์โดยรวมของกลุ่มกิจการนะคะปัจจุบันมีสินทรัพย์โดยรวมลดลงเล็กน้อยจากธันวานะคะจาก 2,319 ล้านบาทเป็น 2,012 ล้านบาทนะคะ โดยที่สินทรัพย์หลักๆของกลุ่มกิจการจะเป็นลูกหนี้การค้าแล้วก็รายได้ ค้างรับนะคะอยู่ที่ประมาณเกือบประมาณ800 ล้านนะคะแล้วก็มีสินค้าคงเหลืออยู่ที่ประมาณ200 ล้านในขณะที่สินทรัพย์ถาวรนะคะกลุ่มกิจการมีการซื้อลงทุนซื้อเครื่องมือเครื่องใช้เพิ่มขึ้นนะคะทำให้สินทรัพย์ถาวรเพิ่มขึ้นจาก692ล้านบาทเป็น736ล้านบาทค่ะ ในส่วนของหนี้สินนะคะปัจจุบันกลุ่มกิจการมีหนี้สินลดลงจากสิ้นปีที่แล้วนะคะอยู่จาก 1,123 ล้านบาทเป็น 1,039 ล้านบาทนะคะโดยหนี้สินส่วนใหญ่นะคะยังเป็นหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหนี้การค้ารายได้รับล่วงหน้าแล้วก็เงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินค่ะ ซึ่งสัดส่วนหนี้สินต่อทุนนะปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 0.88 เท่าแล้วก็อัตราส่วน หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนนะคะอยู่ที่ 0.29 เท่าค่ะซึ่งถือว่าอยู่ในระดับต่ำค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่มีผู้ถือหุ้นส่งคำถามเข้ามานะคะ แต่ในระหว่างถ้าเกิดว่ามีผู้ถือหุ้นท่านใดนะคะรับชมวิดีโอนี้นะคะแล้วก็มีคำถามส่งเข้ามายังสามารถส่งคำถามเข้ามาที่บริษัทได้นะคะผ่านทางอีเมลหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามที่บริษัทก็ได้ค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะ